อ้าวเบาเกษตร ถือให้ผมเลยเด้อ นี่จับอย่างนี้ครับ จับไว้แค่นี้แหละเออถ้าก้มไม่ต้องก้มหลายเลยครับมันเดือดอันนั้น
นี่ อ่าตอนนี้มาเบิ่งวิธีการหลก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เอาถ่ายผมก่อน
อ่าเอา
สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้ผมมาอยู่บ้านสวนโฮมฮักตะวันงามฟาร์มมิ่งครับพิกัดก็อยู่
บ้านกระเบื้องน้อยครับผม
บ้านกระเบื้องน้อย ตำบลกระเบื้องจังหวัด
อำเภอชุมพล
อำเภอชุมพลบุรีเนาะจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับ
พอดีน้องเอเพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดเกษตรเฮ็ดดำนาแบบ
ปลานีด
ปราณีต
เพาะกาในถาดหลุมครับ
ครับผม เอ่อเริ่มต้นนี่เขาเอ่อเฮ็ดยังไงครับ
ตอนแรก
ถึงว่า
มัน เว่าเรื่องอันใด
อ่า
ตอนเริ่มต้นการ
อ่า
เพาะกล้าบ่
แมนครับ
เริ่มต้นการเพาะกล้านะครับ เราต้องอย่างแรกเลยเราต้องมีเมล็ดพันธุ์ก่อนสองต้องมีถาดเพาะ
ครับผม
ถาดเพาะก็ซื้อได้ตามร้านเกษตรนะครับที่ขายอุปกรณ์การเกษตร
ครับผม แบบนี้เลย
แม่นครับ
ครับผม เดี๋ยว
ในหนึ่งถาดจะมีสี่ร้อยหกสิบหลุม
ครับผมปกติเขาสิเขาเรียกว่าวาน
วานกาเฮตตากา
แล้วก็ แล้วก็ถอน
แม่นครับ
แล้วก็
ตัวนี้เฮาตัดขั้นตอน
ครับผมอันนี้คือว่าเพาะนี่นี่เลย
เพาะในถาดเลย
อายุอากาศจักเดือนครับอยู่นี่
ยี่สิบวันครับ
ยี่สิบวัน
ครับสิบห้าถึงยี่สิบวัน
สิบห้าถึงยี่สิบวันเนาะ
ครับ
ในหลุมนี่ในฐานนี่มีจากหลุมครับ
สี่ร้อยหกสิบหลุม
สี่ร้อยหกสิบหลุม
ครับผมนับจนวิน
นับจะเวียนนี่วะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็หลุมนึงเนี่ยเขาหยอดเข่าได้อ่าจากจาก
มันสิเฉลี่ยอยู่ ห้าถึงแปดเมล็ดนะครับบางหลุมก็สิมีถึงสิบเมล็ดถึงสิบต้นที่เกิดขึ้นมางอกขึ้นมา
ครับผม โอ้
ครับ
นี่ครับแบบประหยัดแบบลดต้นทุนเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวก็ ลงให้ในคลิปนะครับแล้ววิธีการดำเนี่ยวันนี้เนาะ
นี่ครับ นี่มาเบิง
วิธีการดำ
เขาจะตีเส้นนะครับใส่เชือกฟางมัดใส่หลักไม้ไผ่ไม้ไผ่เขาก็จะแหลมนี่
ครับผม
เหลาให้มันแหลมแบบนี้นะครับ
ข้าง หน้าหลัง
แมนครับ
ตรง เอ้าแล้วระยะความห่างเลยครับระยะความห่างจาก
สามสิบ
สาม
ถึงถึงสามสิบห้าเส้นประมาณประมาณหนึ่งไม้บรรทัด
สามสิบสามสิบ ไม้หนึ่งบรรทัด
นี่เคินว่าระวางแถวบ่
ระวางแถว
อ่าบัดนี้ระวางต้นกับประมาณสิบห้าถึงยี่สิบเซนประมาณนี้ครับ
ครับผมแล้วดำเขาก็ดำได้ปะ
แมนครับนี่สิบอกวิธีการถอนกา
ครับผม
นี่มาเบิ่งไกลๆครับ
ครับ
ถอนแบบนี้ครับพี่น้อง นี่
เอาแบบนี้เลย
ง่ายบ่บ่ต้องเตะแล้วก็บ่ต้องมัด
อ่า
ถอนไปจังซี่แล้วก็เก็บไว้ซ้ำนี่
ครับ
บัดนี้เฮาดำไปสุดเฮาก็มาถอนเอาใหม่
เอาถอนสี่เลยตี เขาไม่ต้องมัดเป็นบ่เอาสี่เนาะเอาพอพอดีเนาะ
แมน แมนครับ ครับ
เอาพอดีที่ที่จะดำเนาะ
แมน
ให้เลยมานี่ครับ
นี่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 เบิ้ง
ครับ
นี่
แบบนี้
แมนครับ
เอา
ดำเลย จุ่มลงไปเลยครับ เอาแค่เบ้าเบ้าจมขี้ตมแค่นั้นพอ
เอาแค่นี้
แม่นครับ
เอาระยะมานี่เขาแล้วแต่เขามากบ่
แม่นครับแม่นครับอยากได้ห้างได้ที่จัดเลยครับ
โอ้
จังสี่ล่ะครับง่ายๆ
เอา เฮ็ดจังไดเอ่อเป็นจังไดเขาคือต้องมาดำแบบปานนี้จังซี่ครับ
ก็ มีคนต้นคิด อยู่ใน YouTube แต่ว่าบ่าวเกษตรเพิ่นไปศึกษามาแล้วผมก็เลยเฮ็ดตามได้ไปซอยเพิ่นก่อนปีแรก
ครับผม
ประมาณสามปีที่แล้ว
โอ้ก็ดำง่ายๆสิเนาะ
ครับแม่นครับ
ครับผม
บัดนี้มันมันมันสิแล้วไว้
อืม
แล้วไว้เพราะว่าเฮาดำเป็นเส้นเป็นแถวแม่นบ่
ครับผม
มันบ่ได้สับวางแล้วมันก็บ่ได้ บ่ได้เปลืองคนงานนำแค่แรงงานในครอบครัวก็สามารถดำแล้ว
อืม ครับผม
แล้วหน้าครับ
โอ้
พื้นที่อยู่นี่บ่ถึงหนึ่งไร่ครับประมาณสามงานประมาณนี้ครับ
ครับผม มันดีแบบใดครับเข้ามาเข้ามาดำอย่างสีมันดีอย่างไรครับ
อ่านเห็นบ่ หนึ่งครับประหยัดพันธุ์ข้าวแน่นอน
ครับผม
สอง ประหยัดต้นทุน
ครับผม
หนึ่งถาด ที่เฮาซื้อมานี่สมมุติว่าหนึ่งไร่เฮาสิใส่อยู่หกสิบถึงเจ็ดสิบถาดแม่นบ่ถ้าแม่นหน้าย่น
ครับผม อืมเอาได้
ซื้อมาครั้งหนึ่งเฮาใส่ได้สามปีสี่ปี
ครับผม
นะครับ ถ้าเฮาเก็บรักษาล่างเก็บไว้ดีๆใส่ได้โดนกว่านั้นนะครับ
อืม ก็คือเขากะกะระยะเอามาดำดำจังซี่เลย
แม่นครับมันประหยัดเวลาคือหนึ่งเฮาบ่ต้องเตรียม
โอ้ ยอดเขาต้องถอน ตัดทิ่มบ่ครับ
บ่ต้องตัดแล้วก็บ่ต้องมัดตอกบ่ได้จักตอกยาก
โอ้กระดำเลยวะ
ดึงมาเป็นจังซี่แหละครับดึงเป็นถาดเป็นถาดก็มาว่างไว้
โอ้ง่ายเลยครับเนาะ
แม่นครับ
อันนี้เขาก็จะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าเป็นก้อนเป็นก้อนอย่างซี่อยู่แล้วเนาะเขาก็จับจุ่มจับจุ่มเลยเนาะ
แม่นครับ เป็นหลุมเป็นเบ้าจังซี่แหละครับ
โอ้เขาไม่ต้องแทงหลายแรงลึกวะ
ครับ
โอ้นี่ครับ
เฮาบ่ต้องไปเตะกาให้ให้ระบบรากเขา สะเทือน
อ
เนี่ยื
ม
ง่ายบ่พี่น้อง
ครับผมโอ้เป็นร่องเป็นร่องอย่างซี่เนาะ
ครับ
โอ้ขอทาเด็ดดำหน้านะครับนี่
บัดนี้ก่อนผมสิมาทำการปักดำนี่ผมทำการหว่านปุ๋ยรองพื้นไว้แล้วแล้วก็ไถ
อืมรองพื้นด้วยปุ๋ยอย่างครับนี่
เตรียมดิน ปุ๋ยอินทรีย์ขี้ไก่อัดเม็ดครับ
ปุ๋ยอินทรีย์ขี้ไก่อัดเม็ด
แม่นครับ
ถุงหนึ่งยักบาทครับ
ถุงหนึ่งประมาณสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบบาทแล้วแต่พื้นที่ครับ
หลังจากที่เขา ว่านรองพื้นแล้ว
แม่นครับ
เขาโตขนาดความสูงระยะเขานี่ เขาต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มเพิ่มบ่ครับ
ใส่ครับระยะแตกกอ
ครับ
เพื่อให้มันแตงกอให้มันงามนะครับผม
ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มอีก
ใส่เพิ่มอีก
ครับผม
ครับแต่ว่าเราจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเราจะเฮ็ดหน้าอินทรีย์นะครับผม
อืม ครับผมโอ้
ถ้ามันมีบักหอยเราก็เก็บออก เก็บเอาไปต้ม
อืมอันนี้ก็คือว่าวิธีการเฮ็ดเข่าแบบประณีต
<laughs> หอยเชอรี่ ครับทำนาปานีต
ครับผม อืมก็คือว่าเขาเรียกว่า ของที่มีราคาเราก็ต้องประหยัดเขาเรียกว่าประหยัดเม็ดพันธุ์เนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ลดต้นทุนในเรื่องของการปุ๋ย
ครับ
โอ้เขาทาเนี่ย
ประหยัดปุ๋ยนำประหยัดปุ๋ยแล้วก็จัดการง่าย
อืม ครับผม
เฮาสามารถย่างในร่อง
อ่า
ลกหญ้าลกเขาพันปน
ครับผม
นะครับลกวัชพืชถอนวัชพืชออกเก็บหอยเก็บหยังออกได้
ครับผม
แล้วหลังจากนี้พ่อเขาเขาเริ่มแข็งแรงปุ๊บผมเสียน้ำเขาแล้วก็สิปล่อยปลาเลี้ยงในไหนาพร้อม
อืม
เลี้ยงปลาในนาข้าว นะครับ
เขาเฮ็ดแล้ว เขาได้เขาแล้ว
ครับ
เขาลงทุนขนาดนี้เขาเอาไปขายอยู่ไสครับ
ครับ ให้แต่ว่าเกี่ยวก่อนครับ เกี่ยวปุ๊บแล้วก็เฮาเกี่ยวเองพร้อมแล้วก็ตีเองแบบสมัยโบราณ
ครับผม
แบบย้อนยุคแบบเฮาฟาดเองแล้วก็เอามาคัดเมล็ดพันธุ์แล้วก็โพสต์ในเฟซในเพจใน YouTube
ครับผม ครับผม
ครับผม เขา
ขายในราคาจะจักบาทครับ
ถ้าพูดถึงว่าราคาจักบาทก็อยู่ที่อยู่ที่สายพันธุ์
ครับ
ว่าเฮาเฮ็ดข้าวสายพันธุ์ใด
มันมีสายพันธุ์อีกอย่างไรครับอยู่นี่ครับ
อยู่นี่ก็จะมีข้าวมะลิใหญ่
ครับผม
มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับผมแล้วก็มี ข้าวเหนียวดอนะครับแล้วก็มีข้าวเหนียวกำกันยาแล้วก็ข้าวกำใบม่วงต้นม่วงแล้วก็ข้าวกำใบเขียว
ครับผม อืมข้าวเหนียวเอ่อ
ข้าวเหนียวดอ
ข้าวเหนียวดอ
ข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิ
แล้วก็ข้าวเหนียวกำกันยาต้นสีม่วง
ครับผม
แล้วก็ ข้าวเหนียวกำต้นใบไอ้ต้นสีเขียวใบสีเขียวนะครับ
ครับแล้วถามว่า อ่าข้าวเหนียวข้าวเหนียวกำกันยา อ่าใบม่วงเนาะ
ครับ
ขายอยู่ในกีฬาละเอ่อขายอยู่ใน
กิโล
กิโลละจักบาทครับ
กิโลละแปดสิบบาทนะครับผม
กิโลละแปดสิบบาท
แปดสิบบาทไม่รวมค่าจัดส่ง
เป็นเมล็ดพันธุ์เป็นบ่
เมล็ดพันธุ์ครับ
ถ้าเกิดว่าเขาเอ่อเฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นเม็ดเขาแล้ว
พร้อมพร้อมเอาไปหนึ่งแม่นบ่
ครับผมครับพร้อมหนึ่ง
เอ่อถ้าเป็นเป็นข้าวสีแบบซ้อมมือกิโลละหกสิบบาท
ครับผม
ถ้าสีเป็นข้าวกล้องกิโลละแปดสิบบาทครับ
ครับผม น้องเอเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนาะผมเคยมาถ่ายคลิปแล้ว
แม่นครับ แม่นครับ
ปีนั้นลงทุนไปจากบาทครับ
ลงทุนไร่ละ บ่เกิน สองพัน บาทแต่ว่าเหมือนให้เบิดหน้านี่ผมลงทุนไปแค่ ห้าพัน หกพัน รวมค่าปุ๋ย
ครับผม
รวมค่าปุ๋ยค่าไถพร้อม
ครับผมได้ จักบาทครับ
ผมขายปีกายนี่รวมทั้งเมล็ดพันธุ์แล้วก็รวมทั้งข้าวที่สีเป็นเมล็ดพร้อมเอาไปหนึ่งไปกินนี่ ในประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับหน้าสองไร่
สามหมื่น สามหมื่นกว่าบาท
ครับ
ในพื้นที่สองไร่
ครับ
ลงทุนห้าสิบบาทอ่าลงทุนห้าพันบาท
แม่นครับประมาณนั้น
ก็จะอยู่กำไรก็อยู่สองหมื่นกว่าบาท
คือคือมันสิเป็นจังซี่ ที่ว่าลงทุนห้าพันนี่คือเฮาไถหน้าสองรอบรอบแรกไถหุดก็คือไถดะตอนหน้าแห้ง
ครับผม
รอบที่สองกลับมาไถตอนสีดำนี่แหละ
อืม
นั่นละมันจึงเกิด
ปีที่แล้วเขาจ้างเขา
จ้างรถไถไง
จ้างรถไถไง
ครับ
แต่ปีนี้เขาเอ็ดเฮ็ดเองทั้งหมด
ไถเองครับเทิงไถหุดเทิงไถ ดำไถเองคาดเอง
อ๋อรถไถเอ่อเดินตาม
แม่นครับ
สมัยยุคเก้าสิบสมัยก่อนเนาะ <laughs> โอ
ค้รับย้อนยุคย้อนยุค
นี่ครับ นี่คือการดำนาแบบเขาเรียกว่าดำนาแบบประณีตนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการเพาะกล้าเนาะ
ครับ ครับ
เริ่มตาเริ่มขั้นตอนตั้งแต่การ เอ่อเพาะเมล็ด
ครับ
จนถึงกล้าจนถึงดำจนถึงเก็บเกี่ยว
การเตรียมดิน แม่นครับ
จนถึงขาย
แม่นครับเฮ็ดเองเบิด
นะครับก็คือประณีตทั้งเบิด
ครับ
เฮ็ดเองทั้งเบิดนะครับนี่คือเกษตรเพื่อนเกษตรเพื่อนเกษตรยุคใหม่ที่เขาเฮ็ด
สี สีขายเองพร้อม
สามารถลดต้นทุนได้
แม่นครับ
แม่นบ่แล้วก็
ครับก็เฮาใส่แรงงานในครอบครัว
ครับผม
บ่ได้จ้างแรงงาน
อืมนี่ครับก็พื้นที่ตรงนี้อันนี้เริ่มดำแล้วก็จะมีพื้นที่ตรงนั้น
ครับ
อีกทีนึง
ครับแม่นครับ
แมนครับโอ้นี่เขาทาดีครับนี่คือการเฮ็ดนาแบบประณีตนะครับมันดีอย่างหนึ่งนะครับการทำนาดำนะครับมันดีอย่างหนึ่งคือมันไม่มีหญ้า
แม่นครับ
เขาบ่ต้องไปกำจัดหญ้าเนาะ
แม่นครับ
หญ้าเขาจะบ่ค่อยมีคือหนาวานถ้าเขาวานเนี่ย ข้าวกับหญ้าเนี่ยจะขึ้นพร้อมกันเลยเนาะ
แม่นครับวัชพืชขึ้นหลายแล้วก็
ครับผม
ต้นมันจะที่การแตกกอจะบ่ค่อยดีเท่านาดำแล้วก็
ครับผม
เปลืองปุ๋ยกว่าน้ำ
ครับผม ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ นี่ครับให้พี่น้องมาเบิ้งนะครับวิธีการดำนาแบบปานีตเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจพันธุ์ข้าวข้าวเหนียวกำกันยานะครับสั่งจองได้มาที่ เพจของ
บ้านสวนโฮมฮักตะวันงามฟาร์มมิ่งครับ
ครับในกิโลละแปดสิบบาท
แปดสิบบาท
คัดให้อย่างดีเลย
แม่นครับ
ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณน้องเอหลายๆครับอาดุสอนแสงงาม
ครับผม
บ้านสวนโฮมฮักตะวันงามฟาร์มมิ่ง
ตะวันงามฟาร์มมิ่งครับหรือว่าบ้านสวนโฮมฮัก channel ครับใน YouTube ก็มี
ครับผมครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปใหม่ครับ
ครับขอบคุณได้ครับ ครับผม
เอาดาวให้มันแล้วกัน
อืม